สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งนะครับ วันนี้พา FC มาดู ผลผลิตของคนไทยครับ Made in Thailand ครับ ก็เป็นรถตัดอ้อยนะครับ ฝีมือคนไทยครับ ของเฮียสามารถครับ สามารถเกษตรยนต์นะครับ อันนี้ก็บอกก่อนว่าอยู่ที่นี่อำเภอหันคาครับ ขึ้นชื่อเรื่อง อุปกรณ์ตัดอ้อย อุปกรณ์ลดต้นทุน ของ ขึ้นชื่อสมัยแต่ก่อนก็เป็น คีบครับ คีบของบริษัทสามารถนะครับ ก็ ชาวไร่อ้อยนิยมครับ ถ้าเป็นขึ้นชื่อของคีบว่าสามารถนะครับ เดี๋ยวดูกลไกโดยทั่วไปนะครับ นี่ อันนี้ระบบเบรกของรถนะครับ อันนี้รถทำงานนะครับ ใช้ระบบเบรกจิฟฟี่นะครับ อันนี้ก็ สั่งปั๊มลมนะครับ ก็เป็นระบบปั๊มลมนะครับ ใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ ในการขับปั๊มลมเพื่อที่จะปั๊ม ให้ระบบจิฟฟี่ทำงานนะครับ นี่ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ระบบนี่ ระบบบังคับเลี้ยวนะครับ กลไกเดียวกันนะครับ คล้ายๆรถไถครับ ก็จะมีชุด นี่ชุดโบกี้นะครับ ประคองครับ ประคองคานนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ สลัก แล้วก็ นี่ครับ ใช้ระบบเลี้ยวครับ คันนี้เลี้ยวหลังนะครับ ขับเคลื่อนทางล้อหน้านะครับ ก็เลี้ยวหลังนะครับ เป็นล้อคู่นะครับ ระบบคนชักเลี้ยวนะครับ เป็นไฮดรอลิกครับ ระบบไฮดรอลิกเบาแน่นอนครับ เพราะว่าก็เหมือน power นะครับ นี่ เขาจะมีกล้องส่องหลังนะครับ กล้อง นี่ กล้องก็อาจจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นนี่แหละครับ ถ้าฝุ่นมันปิดบังเลนเนี่ย กล้องก็จะส่งสัญญาณไปที่ห้องคนขับนะครับ ห้อง control นี่ เอาง่ายๆว่าเหมือนกลไกรถเกี่ยวครับ เหมือนรถอุ้มครับ เป็นระบบอุ้มครับ ก็ กระเช้าหนึ่งก็น่าจะใส่ได้ประมาณ 6-7 ตันครับ นี่ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับขับเหมือนโซ่คอรถเกี่ยวครับ ไว้ปล่อยอ้อยครับ ไว้ปล่อยอ้อยก็คือจะยกนี่ครับ จะเป็นกระบอกยก ดำครับ แต่เขาจะยกขึ้นครับ ไม่ได้ดำครับ ก็จะเป็นนี่ จะเป็นโซ่ลำเลียงครับ โซ่ลำเลียงนี่ ก็ใช้เหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่อง3 นิ้วครับ เชื่อมกับโซ่ลำเลียงครับนี่ ทั้งหมดไว้ลำเลียงอ้อยครับเวลาปล่อยอ้อยลงรถดำครับ ก็รุ่นนี้ไม่ต้องใช้ รถดำตีประกบครับอุ้มครับ เอาทฤษฎีง่ายๆเหมือนรถเกี่ยวครับ อีกตัวก็จะมีนี่ครับ กล้องอีกตัวหนึ่งครับเวลาปล่อย อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆนั่นเป็นเหมือนชุดดอกจอกนะครับ มอเตอร์ขับ คล้ายๆดอกจอกครับ ไปขับมอเตอร์ครับ เดี๋ยวพาดูกลไกทั่วไปครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ เป็นของ10 ล้อนะครับ ก็ เอาง่ายๆใช้ชุดเฟืองท้ายของ10 ล้อทั้งหมดนะครับ นี่ก็มีระบบ DL นะครับ ถ้าโลมถ้าอะไรมากก็ยิง DL ได้ครับตัวนี้ยิง DL ได้ สุดฝีมือคนไทยครับ เปลืองวะ
แต่
เปลืองวะ
เหลืออยู่
บ่ปานใดสำคัญบ่สำคัญนั่นหรอก
แต่บ่ซ้ำรถใหญ่เอา ซ้ำรถใหญ่
แม่นวะ
คันนั้นน่ะ400ลิตรน่ะเบิดมื้ออะ
อ๋อ
กินคักเลยเร่งเครื่องคักกินคัก
200 ตันนี่ประมาณจักลิตร
ตัวนี้ถ้ามัน เขียว
มืดมือในเท่าไหร่
เบิดมือกันไปรถเอาจากกัน
เก็บ
หาของคันมันสิ
หาขั้น เราเล่า150 ตันสบายสบาย
ทางดีเลย
ประมาณ 100
มันลอยลอยลอยกว่าตัน
ฮอด100มื้อละ100ฮอด100
แต่ว่าดินแข็งแรงง่ายๆนะมันบ่เหนือรถ
100 ตัน
พอดีคำพอดี
อ้าวดูกลไกท้ายเครื่องครับก็จะเป็นชุดปั๊ม คล้ายๆปั๊มแมคโครครับ นี่ ก็จะเป็นปั๊มแฝด ก็คล้ายรถใหญ่นะครับนี่ ระบบเขาครับ คล้ายๆรถใหญ่ครับ
มันกัดตัว ผมเข้ากินนะ
ปั๊มหลายตอนเหมือนกันครับ
สายตรงเลย
หนึ่งชุด สองสาม สี่ห้า
นี่
เครื่องยังดูซ่านบ่
เครื่องดูซ่าแบบนี้
เครื่องดูซานนะครับ
อีตาเลย
ดูซานประมาณ200แรงม้าเครื่องยนต์ไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นตัวออสท็อปตัวอะไรก็ราวๆ300กว่าแรงม้าครับตัวนั้น นี่เอาแค่ชุดปั๊มไฮดรอลิกของเขาครับ
พี่หมอ
จากซ้ายสุดขวาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบ ขับเคลื่อนต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ เกียร์ใหญ่มากครับ เกียร์นะครับนี่ ก็เกียร์กันเกียร์10 ล้อเหมือนเกียร์บัสนะครับ คล้ายๆเกียร์บัสเกียร์อะไรเนี่ย ส่วน คันนี้ไม่ได้ขับไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ในการขับเกียร์นะครับก็จะเป็น นี่ครับมอเตอร์ไฮดรอลิกน่าจะนะครับ อันนี้ไม่ confirm นะครับ ดูจาก ระบบกลไกนะครับ นี่มีที่ถ่ายน้ำมันนะครับที่เติมน้ำมัน ตัวนี้น่าจะเป็น เฟืองทดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวเดินคล้ายรถเกี่ยวนะครับ เป็นมอเตอร์ตัวเดินเล็กๆนี่ไหมครับนี่ไม่ใหญ่ครับ เพราะว่า เขาผ่านระบบทดไปเยอะครับเลยแค่ขับ เล็กไปขับใหญ่ก็เหมือนว่า ทดรอบได้เยอะครับกำลังขับมันก็ต้องเบากว่าอยู่แล้วครับแล้วเขาก็จะไปไล่รอบเอาที่ ห้องเกียร์นะครับไปหาส่งกำลังไปหาเฟืองท้ายครับในการขับเคลื่อน การสั่งเดินนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝากเกียร์ไหน ประมาณนี้นะครับนี่ ก็เอาง่ายๆว่า จะสั่งเดินหน้าถอยหลังเกียร์ไหนได้หมดครับ ใจของเขาครับ มีห้องเครื่อง โอ้ถังน้ำมันครับ รถตัดส่วนมากก็จะมาจุกจิกที่ระบบ ไฮดรอลิกครับ ระบบไฮดรอลิกเขาจะเยอะ ระบบกรองอากาศดูสายเขาครับ แบบนี้ก็แยกไปต่างครับ อันนี้เป็นพัดลมแยกครับพัดลม oil พัดลม oil พัดลมหม้อน้ำเขาใช้หม้อน้ำใหญ่มากดูครับ ที่มหาอลังการเลย นี่ หม้อน้ำเขาจะใหญ่มากครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดคอนะครับลำเลียงอ้อยขึ้นไป ชุดออยครับ นี่ก็จะเป็นชุดออยครับ ไว้ระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกครับ อันนี้ก็เป็นชุดแผงแอร์ครับคอนเดนเซอร์แผงร้อนครับ
อะไรนะ โอ้งามเลยเนาะ มองหนึ่งเป็นรถ เขากำลังปลูกอยู่ ไม่เขา ไอ้ยอดขี่ไก่20พ่วง
มือ
นะ
มีเปลี่ยนใบมีดครับ
น่าขึ้นไปเลย
ไก่เขาเป็นรถ10
ใบมีดหลุดหาย
ล้อเนาะมันบ่งามจังเลย
เสียไว้อีกอยู่นี่ เอาขี้ไก่มาลงอีกอยู่
เอาไว้นะ
ป่ามันว่าราคากับมันถูก ถ้าปลูกไว้ก็ลงทุนนี่เนาะ
ลงคุณเลยเว้ยคุณเลย
แพงกว่าพี่วงใบมีด
ใบละ200ตัวนี้
เอ้าบ่น่าเกลียดตัวนี้ใบละ200
บ่
เขาบ่ต้องเจียมันบ่
ฮะ
บ่ต้องเจียมันบ่
ของใหม่ก็บ่ต้องเจียเวลาเฮ็ดงานไปก็ต้องเจีย
บ่ปกติเขาเจียบ่
จังซี่มันเริ่มถูแล้วก็ต้องเจียบ่ ตัวนี้ที่เปลี่ยนนี่คือว่ามันสั่นแขวมันบ่ฮอดกันนะ แล้วทีนี้ก็มันก็ตัดบ่ขาด
เนาะมันเป็นหนีบๆขึ้น
มันบุบ มันก็เลยเป็นอ้อยสก
ทำให้อ้อยสกปรกนะครับถ้าตัดไม่คม
คันว่ามันคมมันจะ
อาบน้ำมาเลย
ตัด
อาบน้ำมาเลย
อาบก่อนเนาะ ตัวสิเฮ็ดแล้วแม่นมืดนึง
ลุง ลุง จะโจร
ตัดต่อป่ะนี่
โอ้น้ำได้กว่า
ฮะ
ฮะ
เฮ็ดแล้วก็ตัด
โดดเลยอยู่เลย
ตัดยังขึ้นบ่
เจ้าภาพพอให้ตัดอยู่ดอก
นั่นเลยรถลุงโจ
มันเปลี่ยนใหม่แล้วมันก็สะอาดดีโหดน่ะ
ขี่มอไซค์ลุงไปรถ
ตัดได้เลยแหละยามคืน มันหายแห้ง
นี่กลไกครับ ดูชุดใบมีด
มีเขา
นี่จะเป็นโซ่ลำเลียงนะครับสำเลียงลำเลียงลำอ้อยขึ้นไปอีกทีนะ
ใบมีด ฟุตหนึ่งเขาเกี่ยวได้เป็นพันตัน
นี่
ไหนตะเตือเลย ตะเตือ
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ตะเตือ
เอาไว้วางปาก ก็จะมีสปริงประคองครับกัน
ใส่ล่ะใส่บ้านเราหายรีบเลยเหรอ
เอาง่ายๆว่าน่าจะกันกระชากนะครับเพราะว่า ถ้าวางถ้าให้น้ำหนักทิ้งตัวทั้งหมดก็เปอร์เซ็นต์การ ที่ซีลกระบอก จะแตกไวง่าย เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารมา อันนี้ก็ต้องมี safety นะครับนี่ ถังดับเพลิงครับเพราะว่าฝุ่นอ้อยใบอ้อยครับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีครับ เกียร์ก็ง่ายๆครับ ระบบ control ทั้งหมดครับ manual ครับภาษาไทยทั้งหมดครับนี่ เปิดลงสกรูดันอ้อยกระบะนี่กระบะบรรทุก เบรกจิฟฟี่นะครับมี
เออคันมีก็เฮ็ดมาให้ก็ดีกันเพราะมัน
ล็อกเบรกมือครับเบรกลมแล้วก็ปั๊มลมครับ
มีคนเฮ็ด
จะสั่งปั๊มลมเกียร์ฝาก ดูระบบภาษาไทยหมดครับ นี่สกรูเกลียวลงขึ้นสกรูเกลียวซ้ายขวาเก็บหัวพัดลมยก control ทั้งหมดครับ
รอบหน้าบ่ยากก็น้อย
อันนี้ก็เป็นจอนะครับไปดูกล้องครับ นี่ระบบแอร์ เรียบๆครับแต่เฉียบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกลาง แล้วพี่องค์ตัวนี้ตัวกลางบ่
นะครับ
ตัวกลางบ่นี่
ตัวเล็กสุดแล้วนี่
รุ่นนี้ไหม ฮะ
เล็กสุดแล้ว
เล็กสุด
โอ้บ่เล็กสุดดอกตัวกลางแหละ
ตัวกลางอะเนาะตัวใหญ่กว่านี้ก็มีมันบ่
ตัวใหญ่กว่านี้ก็ ซ้ำๆกันนี่แหละเบิ่งไป
แต่ว่าเครื่องเขา
แต่ว่าตัวน้อยมันสั้น
อ๋อ
มีหลายรุ่น อยู่บริษัทมีหลายรุ่นอยู่ แล้วแต่มักผู้ใดอยากได้ตัวใดเขาก็สั่งเอา
เดี๋ยวไปดู ห้องอุ้มมั่งครับ นี่ก็มีกล้องอีกตัวครับ มีกล้องมันจะมีฝุ่นเมื่อรถทำงานกับฝุ่น เอา
ลมมาเป็นหยังครับนี่
อ๋อนี่จะเป็นหัวแปลงครับ หัวแปลงน่าจะเอาไว้เกาะพวกกาบพวก กาบอ้อยพวกใบนะครับกาบ เกาะนี่ก็จะเป็นโซ่ลำเลียงขึ้นมาครับ ง่ายๆ คล้ายๆโซ่คอรถเกี่ยว คล้ายกันครับ แต่ เดี๋ยวดูรายละเอียดครับ อันนี้ก็ชุดสวิงครับ สวิงก็จะให้ใบทิ้งไปทางฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทิ้งหน้าทิ้งหลังได้หมดครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ผมรีวิวมามัน ใบมีดเขากำลังเปลี่ยนครับถ้าใบมีด ไม่คมตัดไม่ขาดก็อ้อยจะสกปรกครับ นี่ก็จะเป็นชุดเกลียวครับ นี่ชุดเกลียว ชุดเกลียวนะครับเนี่ย เกลียวเอาไว้ หมุนนะครับ ก็คือลำเลียงอ้อยให้ไปที่ท้ายนะครับ ให้อ้อยไปท้ายสุด อันนี้ก็จะเป็นโซ่ครับไว้สวิง อันนี้ก็เป็นชุดแป๊บนะครับ แป๊บไฮดรอลิกทั้งหมดครับ นี่ ไอตัวปัดตัวนี้นะครับนี่ พัดลมตัวนี้ครับตัวดีครับ ส่งกำลังได้แรงมากครับนี่ มันสามารถเป่าอ้อยได้นะครับเป่าอ้อยเป็นลำเป่ายังได้ครับเป่าพวกใบพวกอะไรครับ ก็คือว่า ก็ดูดขึ้นมาครับดูดแล้วก็เป่าทิ้งนะครับ ส่วนอ้อยที่มีน้ำหนักเยอะเขาก็จะตกลงมาที่นี่ เราก็จะมีชุดตะแกรงครับ ตะแกรงก็คือว่าให้ดินมันร่วงนะครับนี่ ก็จะเป็นชุดเกลียวลำเลียงนะครับลำเลียงให้ อ้อยที่ตัดแล้วมาอยู่บริเวณท้ายนะครับ ก็คือถ้ามันเต็มแล้วเราไม่หยุด มันก็จะเป่าทิ้งครับนี่ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกขนาดใหญ่ครับ ข้อดีของอุ้มก็คือว่า ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นวิ่งตัดคู่นะครับเปอร์เซ็นต์การหก การตกข้างกระบะมันก็มีเยอะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์การหกมันมีน้อยครับเพราะว่า รถจอดนิ่งครับแล้วรถขนก็นิ่งรถจอดก็นิ่งครับตอนถ่ายครับเอาง่ายๆเหมือนจอดข้าวถ่ายข้าวหน่อยครับ อันนั้นเขาถ่ายตอนที่รถวิ่งครับรถตัดก็วิ่งรถ บรรทุกก็วิ่งครับ เปอร์เซ็นต์การหกมันก็มีครับ อันนี้มันว่า เก็บผลผลิตได้ดีครับ ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับระบบการทำงานราคาก็อยู่ที่ราวๆตัวนี้ซื้อมือสองมา5 ล้าน ถ้าตัวใหญ่สุดพี่ก็บอกว่าราวๆเกือบ8 ล้านครับ แล้วก็สนใจก็ติดต่อสามารถเกษตรยนต์ดูแล้วกันนะครับ รีวิวให้ FC ได้ดูนะครับคร่าวๆระบบกลไกการทำงานของเจ้ารถตัดอ้อยนี่ครับ ตามความเข้าใจของผมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็เพิ่มเติมเข้ามาครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ